ความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศ กระบวนการที่เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับระบบสารสนเทศนั้น เราจะแบ่งเป็นลำดับชั้นดังนี้ ชั้นที่หนึ่ง เรากำลังจะพูดถึงชั้นข้อมูลหรือ Data การจัดเก็บข้อมูลจะถูกจัดเก็บลงในฐานข้อมูล ผู้ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลและฐานข้อมูลนั่นก็คือ เจ้าหน้าที่หรือบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับระดับปฏิบัติการ ชั้นที่สอง สารสนเทศหรือ Information คือการนำเอาข้อมูลในชั้นที่หนึ่งที่มีการจัดเก็บไว้แล้วนำมาประมวลผล ผู้ที่ใช้ชั้นนี้คือผู้บริหารระดับกลางหรือหัวหน้าฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับงานตนเองโดยตรง รายงานที่ออกมาในรูปแบบการนำเสนอก็จะแตกต่างกันในรูปแบบที่หลากหลาย ชั้นที่สาม สารสนเทศสำหรับผู้บริหาร ผู้บริหารระดับสูงจะต้องใช้กระบวนการที่เรียกว่าระบบสนับสนุนการตัดสินใจ ดังนั้นสารสนเทศสำหรับผู้บริหารนั้น เราจะต้องมีกระบวนการช่วยให้ตัดสินใจได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น ซึ่งในกระบวนการในชั้นที่สามจะมีเทคนิคต่างๆที่เข้ามาช่วยหลายเรื่องด้วยกัน หนึ่ง การใช้คลังข้อมูล สอง การใช้เหมืองข้อมูล และ สาม การใช้วิธีทางสถิติ ชั้นที่สี่ ความรู้หรือ knowledge เมื่อกระบวนการตัดสินใจจบลง ความรู้ที่เกิดขึ้นนั้นจะอยู่ที่ผู้บริหารระดับสูง เพราะเป็นลักษณะการตัดสินใจที่ท่านได้คาดการไว้ ภายในองค์กรมีความจำเป็นต้องสกัดความรู้จากผู้บริหารหรือผู้เชี่ยวชาญในองค์กร มาจัดเก็บไว้ในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้คนรุ่นหลังสามารถเรียนรู้และพัฒนาองค์กรได้อย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาเราเห็นว่ากระบวนการบริหารจัดการสำหรับในบ้านเรา มักจะใช้กระบวนการจัดการที่เป็นลักษณะของ Top Down หมายความว่าผู้บริหารนั้นมักจะสั่งการ หรือมักจะมอบหมายงานในบางครั้ง ซึ่งเราอาจไม่ได้ใช้ข้อมูล ดังนั้นปัญหาจึงอยู่ที่ว่าเมื่อเราต้องพัฒนาระบบ ไอ ที สำหรับองค์กร เราจะต้องเข้าใจลำดับชั้นทั้งสี่ชั้นของระบบสารสนเทศ เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็จะสามารถทำให้กระบวนการทั้งหมดของระบบสารสนเทศเป็นไปอย่างครบวงจร และเมื่อเป็นเช่นนั้นองค์กรก็จะพัฒนาได้อย่างยั่งยืน
Created using PowToon.